กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะแม ประจำปี 2564 เป็นการพยากรณ์ดวงโดยใช้หินสีมงคล มาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับทุกๆท่าน ทุกๆคนทั่วโลกที่เกิดปีมะแมได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ ในหีบใบนี้นะคะ มีหินทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ 125 ก้อน หินก้อนแรกที่ไปหยิบได้นะคะ คือมอสอาเกตมอสอาเกตบอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดปีมะแม่เนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่มีในเรื่องของการติดต่อเจรจาดี การติดต่อเจรจาของท่านเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ สุขภาพพลานามัยของท่านดี และตัวท่านเองเนี่ยคิดอะไรนึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะคะ มีในเรื่องของความกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาค่ะ อันนี้คือดวงของท่านที่เกิดปีมะแม่ตลอดปี 2564 ค่ะ อันนี้มอสอาเกตสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมระหว่างที่เบจับเขาเนี่ยมีความเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะมอสอาเกต ต่อมานะคะ เดี๋ยวไปหยิบสีใครใจหยิบหินก้อนที่2ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของการเงิน อันนี้โอ้โหได้ฟูอะไรค่ะนะคะฟูอะไรบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีมะแม่เนี่ยต้องใช้ในเรื่องของวาทศิลป์นะคะ ต้องพูดคุยในลักษณะเป็น positive thinking พูดคุยในลักษณะให้มีพลังบวก พูดคุยในเรื่องของการใช้เชิงศิลปะในการพูดค่ะ ดังนั้นเนี่ยท่านพูดดี พูดแล้วรวย พูดแล้วได้เงินนะคะ เห็นไหมฮะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ อันนี้คือฟูออไรนักวิทยาศาสตร์ได้นำหินฟูออไรเนี่ยนะคะ มาสกัดเป็นยาสีฟันที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วค่ะ โหก้อนนี้สวยมากๆค่ะ ฟูออไร ต่อมานะคะ เดี๋ยวไปยิบซีใครจะหยิบหินก้อนที่3ค่ะ ได้ Red Jasper อยู่ในตำแหน่งของสหัชชะ Red Jasper บอกให้ทราบเลยนะคะ ว่าท่านที่เกิดปีมะแม่เนี่ยมีโอกาสได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากญาติพี่น้อง จากเพื่อนฝูง จากบุคคลทุกวงการนะคะ และตัวท่านเองก็สามารถนะคะ เข้าไปเนี่ยช่วย นะเขาเรียกว่าเข้าไปช่วยแก้ไขเรื่องราวต่างๆนะคะ หรือไปพูดคุย หรือไปแนะนำแนวทางให้กับเพื่อนฝูง ให้กับญาติพี่น้อง ให้กับทุกๆคนในวงการนั้นได้นะคะ คือสามารถไปแก้ไข หรือเป็นตัวกุญแจไปปลดล็อกเรื่องราวบางอย่างให้กับ บุคคลที่อยู่รอบๆตัวท่านนั้นได้ และตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ท่านที่เกิดปีมะแม่ค่ะ โอ้โห Red Jasper สวยมาก นี่ถ้าหาก Red Jasper นะคะเขามีลูกเป็นลูกบอลกลมๆนะคะ เหมือนด้านหลังเบเนี่ยโอ้โหยิ่งมีพลังเยอะมากเลยทีเดียว Red Jasper ต่อมานะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่ 4นี่ดูซิได้อะไร เอาละค่ะโหได้การเน็ต อันนี้เนี่ยนะคะท่านที่เกิดปีมะแม่คะขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยค่ะ การเน็ตก้อนนี้สวยงามมาก และเขาอยู่ในตำแหน่งของพันธุ บอกให้ทราบว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย องค์กรแห่งนี้อยู่แล้วมีอยู่แล้วท่านทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่อยู่ณองค์กรแห่งนี้เนี่ยท่านมีความเจริญรุ่งเรือง ท่านไม่ต้องโยกย้ายไปไหนนะคะ เพราะว่าหินการเน็ตบอกเลยว่าธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านเนี่ยนะคะ ตลอดปี 2564 อยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังค่ะ ส่วนกระแสชาวโลกเขานะคะ ท่านที่เกิดปีมะแม่ โอ้โห สวยงามมาก ต่อมานะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่ 5 นะคะ อยู่ในตำแหน่งของปุตตะได้แคลไซต์ค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง แคลไซต์บอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดปีมะแม่นี้นะคะ มีไหวพริบมีไอเดียดี มีของดีอยู่ในตัวของท่านค่ะ เพียงแต่ว่าท่านต้องทำไมคะ อารมณ์ดีๆค่ะ อย่าวอกแวก อย่าวู่วาม อย่าแบบว่าจิตใจพยายามอย่าแบบรู้สึกแบบวูบวาบอะไรแบบนี้ค่ะนะทำจิตใจให้มี ความสุขทำจิตใจให้มีความล่าเริงแจ่มใส แล้วตัวท่านจึงสามารถนะคะมีไอเดียดีๆมีเรื่องราวดีๆมีความคิดดีๆเนี่ยออกมาได้แล้วก็สามารถสร้าง ไอเดียสร้างเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยออกมาได้แล้วก็เรื่องราวใหม่ๆเหล่านั้นเนี่ยนะคะสามารถเนี่ยแบ่งปันแชร์ออกไปยังบุคคลทุกคนทั่วโลกให้รับรู้ได้ด้วยโอ้นี่แคลไซต์สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินก้อนที่6ค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะดูซิได้อะไร โอ้โห ได้ลาบราดอไรต์นะคะลาบราดอไรต์ก้อนนี้เป็นหินที่นักพยากรณ์ทุกท่านทุกคนทั่วโลกควรต้องมีอยู่ในตำแหน่งของอริบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีมะแม่นะคะมีโอกาสเนี่ยควรต้องปฏิบัติธรรมมีการเจริญสติมีการฝึกสมาธินะคะแล้วก็พยายามปฏิบัติธรรมเนี่ยตามศาสนาค่ะโหมีความเย็นมากเลยนะคะลาบราดอไรต์ค่ะเพราะว่าการที่เรามีสตินี่นะคะท่านผู้ชมสามารถช่วยให้ตัวเรา มีในเรื่องของการจัดเรียงลำดับขั้นตอนระบบการงานระบบความคิดมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีและยังสามารถทำให้ตัวเรานี่นะคะควบคุมอารมณ์และจิตใจเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะพอจิตใจของเราเนี่ยมีความเอิบอิ่มมีความเบิกบานใจเราก็สามารถมี คิดที่จะนะคะกระโดดข้ามสิ่งที่เป็นกีดขวางอยู่ข้างหน้าเราอะค่ะหรืออะไรที่เป็นความท้าทายเราที่อยู่ข้างหน้าเราเราสามารถมองเห็นปราดเดียวเรารู้เลยนะคะว่าเราต้องดำเนินและบริหารจัดการสิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้นเนี่ยได้อย่างไรค่ะโอ้โหนี่คือลาบราดอไรต์ค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาอีกหนึ่งก้อนค่ะโอ้โหได้ rose quartz ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดปีมะแม่ด้วยนะคะ rose quartz บอกว่าความรักของท่านดีไม่ว่าท่านจะมีความรักอยู่กับครอบครัวกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงหรือกับทุกๆคนในวงการนะคะและสำหรับท่านที่ยังไม่มีคนพิเศษยังไม่เคยมีความรักเลยในปี 2564 ความรักของท่านวิ่งเข้าใส่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วนะคะความรักของท่านค่อนข้างจะมีในเรื่องของความหวานชื่นเหมือนกับเพิ่งแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะโหหินสวยมากเลยมีความเข้าอกเข้าใจกันดีการพูดคุยมีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเรียกว่าความรักดีและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วนในปี 2564 นี้นะคะหุ้นส่วนของท่านมีความจริงใจกับท่านค่ะดังนั้นท่านต้องดูแลนะคะหุ้นส่วนของท่านและตัวท่านอย่างเอาอกเอาใจใส่ค่ะนะคะมีความจริงจังจริงใจให้กันไปเลยค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะ ได้อะไรอันนี้นะคะโรโดไนท์อยู่ในตำแหน่งของมรณะ หินก้อนนี้บอกว่าบ้านท่านใดเนี่ยที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำความสะอาดไม่มีโอกาสปัดฝุ่นหิ้งพระ ขยะที่อยู่หน้าบ้านไม่มีเวลาเก็บท่านต้อง ดำเนินการสิ่งเหล่านั้นทันทีนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของเงินค่ะท่านต้องบริหารจัดการสิ่งที่กีดขวางเหล่านั้นออกไปค่ะตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยไม่ดีนะคะอะไรที่ ไฟติดติดดับดับท่านต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะคะ หรือไฟหลอดไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ตามนะคะแล้วเขาแบบเสียเปิดไม่ติดท่านก็จะต้องดำเนินการทำให้เขาเนี่ยสามารถเปิดติดได้ตลอดเวลานะคะเนี่ยรีบดำเนินการนะคะโรโดนไนเขาแจ้งมาอีกเรื่องหนึ่งการเดินทางเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องการกระเป๋าสตางค์หายนะคะโทรศัพท์หายนะคะบางทีท่านอาจจะ แวะแล้วก็วางไว้แล้วก็ เดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนู้นนะคะแล้วลืมนะคะเนี่ยหินโรโดไนท์เขาบอกมาเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูหินก้อนต่อมาค่ะอันนี้อยู่ในตำแหน่งของสุภะหินบอกเลยว่าตัวท่านเองมีโอกาสค่ะในเรื่องของการที่ มีโครงการหลากหลายหลายอย่างเลยนะที่ท่านต้องการลงมือทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยการที่จะทำให้ สิ่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ท่านต้องการลงมือทำและประสบความสำเร็จก็คือท่านต้องเริ่มจดบันทึกค่ะลงในสมุดบันทึกนะคะมี10อย่างก็จดไปเลย10อย่างค่ะและเริ่มเรียนรู้เริ่มดำเนินการนะคะทีละอย่างทีละอย่างค่ะนอกจากว่าท่านมีทีมงานท่านจึงสามารถทำไปพร้อมๆกันได้อันนี้ Dalmatian Jasper บอกมาค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหยิบหินอีกก้อนหนึ่งนะคะเป็นก้อนที่10อยู่ในตำแหน่งของกัมมะเดี๋ยวดูซิได้อะไรโอ้โห ได้ Red Jasper อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะดวงของท่านที่เกิดปีมะแมนี่นะคะส่วนกระแสชาวโลกเขาจริงๆค่ะในปี 2564 นี้นะคะธุรกิจการงานหน้าที่การงานของท่านเนี่ยมันราบรื่นจริงๆเลยทีเดียวค่ะนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลทุกวงการค่ะไม่ว่าท่านจะหยิบจับสิ่งใดนะคะก็เป็นไป ดั่งใจนึกคิดของท่านเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้มันยั่งยืนนะคะท่านต้องมีการพัฒนาศักยภาพมีการเรียนรู้ในเรื่องราวในเรื่องการงานเหล่านั้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะอย่างเช่นเบยิปซีคลายใจนะคะก็มีในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องภาษาอังกฤษมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาจีนมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ค่ะและปีนี้ก็ตั้งใจไว้แล้วนะคะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวในเรื่องของโหงวเฮ้งการพยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะและก็ยังมีโครงการไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของ รหัสลับไคโรจากท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาด้วยค่ะโอ้โหเห็นไหมคะเราจะต้องมีการเรียนรู้มีการพัฒนามีการศึกษาอยู่ตลอดเวลาค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะคะการศึกษาเขามีใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะเอาละค่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะแมจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ เบยิปซีคลายใจนะคะยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการติดต่อเบยิปซีคลายใจหมายเลขโทรศัพท์ 095-532-5693 095-532-5693 ส่วน LINE ID baytarot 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 เบทาโร่นะคะไว้เมมเบอร์ไว้ add ไลน์เบไว้นะคะแล้วติดต่อเบได้ตลอดเวลาค่ะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจ กราบสวัสดีค่ะ